ไปดูคลิปล้านวิวคุณผู้ชมนะความน่ารักของเจ้าถุงเงินนะครับเจ้าถุงเงินอยู่ที่จังหวัดสกลนครไปดูกันเลยครับ นี่ครับเจ้าของเจ้าถุงเงินเนี่ยลงคลิปนี้เอาไว้บอกว่าใครมันจะไปรอเรากลับบ้านได้ทุกวันกันล่ะนี่แต่มันมีนะจ๊ะก็คือนี่แหละครับเพื่อนที่ซื่อสัตย์ที่สุดนะของมนุษย์นะครับก็คือสุนัขนั่นเอง
อ๋อ เดี๋ยวก่อน ถุงเงินแล้วจะมีรั้วไว้ทำไม
นั่นน่ะสิ
<chuckles>
มุดรั้วออกไปเลยรั้วมีไว้กั้นคนเท่านั้นครับแต่ว่าถุงเงินมีช่องเอ็กซ์เพรสส่วนตัวออกมาได้เลยนะครับนะแล้วก็เลยไปนี่มุดออกมาฟลุปออกมาเลยนะครับแล้วก็
เออ
เหมือนกับดีใจหน้าตั้งแกว่งหางนะครับนะมารับทุกครั้งเลยที่เจ้าของเนี่ยกลับบ้านนะครับน้องอายุ8ขวบแล้วนะครับ
ค่ะ
นะเห็นบอกว่าเป็นโกลเด้นผสมกับสุนัขตำรวจ
อา
ก็เลยได้ออกมาน่ารักแบบนี้นะครับ
บางทีความหมายในชีวิตคนเราก็ไม่ต้องการอะไรมากเนาะอยู่แค่ว่าเหมือนแบบเรากลับบ้านแล้วมีใครรอเราอยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะถุงเงินก็เป็นอะไรที่แบบ
แล้วก็
heal ใจอะ
ใช่มีหลายคนบอกนะว่าสำหรับสุนัขตัวหนึ่งเนี่ยเจ้าของก็เหมือนโลกทั้งใบของเขาเลย
อาใช่นะคะ
ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ